เดี๋ยวจะไปดูสุสานหอยครับ ข้างใน ด้านหน้านี้จะเป็นเจดีย์ข้างในนี้จะเป็นสุสาน ว่าที่เขาเอาหอยมาทำเจดีย์เนี่ย มันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวจะได้ไปชมกันครับ อันนี้คือทางเข้าข้างในในวัด ด้านหน้าคลิปเมื่อกี้นี่เป็นด้านหน้าด้านนอก ทางเข้า ตอนนี้เราจะเข้าไปข้างใน อ๋อนี่จะเป็นเจดีย์ใหญ่ กำลังก่อสร้างอยู่ โดยเอาหอยมาทำ อบไว้ด้านนอก ที่เห็นเป็นกลมๆนั้นคือโครงข้างใน โอ้โบสถ์ใหญ่เหมือนกันสวยข้างในก็สวย เมฆสวยเลย ก้อนเมฆเหมือนภาพวาดเลย วิหารหลวงพ่อพุทธมงคลนิมิตร เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อนครับตรงลานจอดรถ มันจะเป็นทุ่งนา อันนี้คือเกวียนสมัยโบราณนะครับยังมีให้เห็นอยู่นะครับเกวียน ล้อเกวียนเยอะเลย โหรากใหญ่มาก เนี่ยครับคือด้านหลังวัด เต็มไปด้วยนาข้าวโอ้ข้าวกำลังออกรวงเลย เขียวชอุ่มสบายตาเลย เดี๋ยวจะไปเดินดูหาสุสานหอยครับ อันนี้คือเป็นภายในบริเวณวัด ปูมีปู โอ้ปูตัวใหญ่มาก ปูยักษ์ อันนี้เป็นปูยักษ์ โอ้เรือไม้ใหญ่มาก ไงครับ อันนี้เป็นรากไม้ที่ใหญ่มากที่ขุดขึ้นมา นี่ครับรากใหญ่มาก ทรงแอะออกสไตล์ไปทางพม่าเลยนะครับ ออกทรงพม่าผสมไทยภาคกลาง กำลังก่อสร้างนะครับเจดีย์ยักษ์ เจดีย์หอยยักษ์ใหญ่ จะพาไปดู เปลือกหอยแบบชัดๆนะครับ ดูว่าเยอะขนาดไหนอันนี้ยังไม่ได้ติดปูน ยังไม่ได้เอาผสมปูน อ๋อจะมีชื่อติด นะครับ โหใหญ่มากดูสิ เปลือกหอยกลายเป็นหิน ใหญ่มากเลยครับเปลือกหอยไม่ใช่เล็กๆนะใหญ่กว่าฝ่ามืออีก เดี๋ยวไปชมโบสถ์สวยๆครับ ตอนที่ผ่านมา ตอนเข้าวัด อ่านประวัติคร่าวๆนะครับ วัดเจดีย์หอย ลาดหลุมแก้วปทุม จุดโดดเด่นภายในวัดคือสร้างจากเปลือกหอยนางรมอ๋อเป็นหอยนางรมนะครับไม่ใช่หอยกาบ หอยนางรมทำไมมาอยู่ที่นี่เยอะก็ไม่รู้ ขุดค้นพบขึ้นขณะทางวัด ทำการขุดบ่อน้ำบริเวณวัดนักโบราณคำนวณอายุของซากเปลือกหอย เมื่อนำซากหอยนี้ ไปหาอายุด้วยกัมมันตภาพรังสีคาร์บอน สิบสี่ พบว่ามีอายุประมาณ ห้าพันห้าร้อย ปี ปาด ห้าพันห้าร้อย ปีคุณเด็ก สาธุ อ๋อก่อสร้างยังไม่เสร็จ ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ สีสวย ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ แต่โทนสีนี้สวย ยังเดินหาสุสานหอยภายในวัดยังไม่เจอครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะได้ไปหาสุสานหอยก่อนว่าอยู่ตรงไหน ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ